สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง f e r n for you นะวันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งอาชีพที่เก็บเลเวลได้ไวและงบน้อยที่สุดเลยนะครับผมก็คือฮันสาย trap นั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับสามารถ one hit เข้ได้ ของที่ผมสวมใส่ status ตอนนี้นะครับสามารถ one hit เข้ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพระ เอ บี นะครับเพราะฉะนั้นสามารถ on จอเดียวแล้วก็โซโล่ได้เลยนะครับผมแล้วก็บอกได้เลยว่างบน้อยมากๆนะครับงบประมาณแบบ สองสาม เอ็ม นะครับ สองสาม เอ็ม เองนะครับแต่สามารถ one เคได้นะครับมาเริ่มจาก status กันก่อนเลยนะครับสาย trap นะครับถ้าเราจะทำให้ trap แรงมีแค่สอง status นั่นคือ Int และ Dex นะครับผมแนะนำให้อัพควบคู่กันไปนะครับไม่ควรห่างกันเกินสิบนะครับผมอย่างเช่นนะครับตอนเราเป็น Archer เนี่ยแนะนำให้อัพ Dex นำไปเลยนะครับประมาณห้าสิบนะครับแล้วพอเราคิดว่าเราใกล้จะเปลี่ยนนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยน Hunter ตอน job สี่สิบนะครับผมจากนั้นน่ะถ้าเราคิดว่า job เราสักประมาณ สามแปด สามเก้า เราก็เริ่มอัพ Int มาให้มันเป็น ห้าสิบ เช่นกันนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับจากนั้นก็อัพไม่ให้ห่างกัน สิบ นะครับอย่างเช่น ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากสบายนะครับถ้าอยาก one hit เคจริงๆนะครับก็ Int Dex ไปเลย เก้าสิบ นะครับแล้วก็ที่เหลือลง เอ จี เพื่อที่จะได้หลบ monster นะครับผมต่อไปนะครับของสวมใส่ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยครับทุกคนใส่แบบนี้ไปเลย Dex สามนะครับอันนี้ก็หูฟรีนะครับ Int สามนะครับ Dex สามนะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็น muff ที่เราใช้จุ่มนะครับจาก สองร้อย เค ที่เอ่อพอนนะครับตรงข้างๆหัวแดงนะครับผมก็มันได้ all stat สามนะครับมันจะได้ทั้ง Int และ Dex ด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนรองเท้าก็เป็น Int สองนะครับแล้วก็ธนูผมเนี่ยผมได้ออฟมาเป็น Int สามนะครับแล้วก็ใส่เป็นการ์ดสี่ดอกเพื่อที่จะเอาค่า Dex อีกหนึ่งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น Dex อีกสามนะส่วนประดับนะครับก็ Dex สี่นะครับแล้วก็ประดับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น Int สามนะครับของสวมใส่ costume ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ได้ออฟอะไรเลยนะครับก็นะครับ skill นะครับอัพประมาณนี้ก่อนจะเห็นได้ว่าสาย trap เนี่ยนะครับใช้งบน้อยมากนะครับแล้วก็สามารถ one hit เคได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องพึ่ง เอ บี จากพระนะครับบอกได้เลยว่าสายอาชีพนี้งบน้อยเก็บเลเวลได้ไวมากๆเลยนะครับนี่แหละครับอาชีพที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับผม